โรงเรียนกู่กาสิงห์ประชาสรรค์ ตั้งอยู่เลขที่ 359 หมู่ที่ 1 ตำบลกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด บริบทของโรงเรียน ตั้งอยู่ในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ มีเนื้อที่ 53 ไร่ 3 งาน 64 ตารางวา ปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายอานนท์ เลิศวิลาสตระกูล รองผู้อำนวยการ นายสุชาติ สว่างกุล มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 15 คน มีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 140 คน โรงเรียนกู่กาสิงห์ประชาสรรค์ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการศึกษา และเน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning มีห้องปฏิบัติการในการจัดการเรียนรู้ มีพื้นที่ภายในบริเวณโรงเรียนสำหรับให้นักเรียนได้เรียนรู้ ได้ฝึกปฏิบัติจนเกิดทักษะต่างๆ และมีสมรรถนะวิชาชีพ นอกจากนี้ยังมีระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตให้ครู บุคลากร และนักเรียนได้ใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างทั่วถึง โรงเรียนกู่กาสิงห์ประชาสรรค์มีการส่งเสริม สนับสนุน นักเรียนโดยจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนานักเรียนอย่างรอบด้าน ตลอดปีการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมภายในโรงเรียน กิจกรรมร่วมกับชุมชน หรือภายนอกโรงเรียน ด้วยการจัดการศึกษาดังกล่าว ส่งผลให้โรงเรียนกู่กาสิงห์ประชาสรรค์ได้ผ่านการประเมินเป็นศูนย์การเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ปีการศึกษา 2561 ผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ดีเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับ 7 ในการประกวดนวัตกรรม โครงการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูง ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษา ด้วยรูปแบบโครงงานนวัตกรรมเพื่อชุมชนขั้นสูง CIP Advanced ผ่านการประเมินเป็นสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง ประจำปีการศึกษา 2566 จะเห็นได้ว่า โรงเรียนกู่กาสิงห์ประชาสรรค์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า พัฒนาความเป็นเลิศทางวิชาการ สู่มาตรฐานสากล ดำรงตนตามหลักคุณธรรม น้อมนำศาสตร์พระราชา มีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม